สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัดเสียงซ่าหรือเสียงรบกวนที่อยู่ในคลิปผ่านโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ วิธีการทำนะครับทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง import คลิปเสียงหรือว่าไฟล์เสียงของเรามานะครับอ่าจะเป็นคลิป ผมทำเสียงขึ้นมาเองเลย เพราะว่าผมหาไมค์เอาผมทำคลิปที่ไมค์มันเสียงซ่าไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซ่ายังไง อันนี้ผมออกมาจากปากผมเลย <laughs> โอเค ไม่พูดทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ อันดับแรกเลย พิมพ์ไปที่ Effect นะครับว่า Adaptive Noise Reduction นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ลากใส่มา ปั๊บ อ่า แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะบอกวิธีการแก้ไขปัญหาก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดเราหาแถบ Effect ไม่เจอนะครับทำยังไง ก็มาดูตรงที่ข้างบนครับผม มี Assembly Editing Color Effect อะไรเงี้ย ก็กดไปที่ Effect ครับผม มันจะเปลี่ยนหน้า Workspace ของเราให้ทำงานการทำ Effect มากขึ้นนะครับ แล้วหรือถ้าใครหาไม่เจอนะครับ หาตรงนี้ไม่เจอ แล้วก็หาตรงนี้ไม่เจออีกนะครับ ไปดูที่ Windows ไปที่ Workspace ไปที่ Effect ครับผม กดคลิก มันก็จะมาหน้านี้นั่นเองครับผม อ่ะ ต่อครับผม มาดูกันว่าเสียงของเราจะหายไปหรือไม่ เสียงซ่าๆมันเบาลงใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับว่ามันต่างกันยังไง ฟังนะ ตั้งแต่แรกนะ นี่คือเสียงตั้งแต่แรกนะครับ แต่ถ้าเราใส่นี่เข้าไปเนี่ยมันเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีผลก็คือเจ้าตัวไมค์หรือว่าเจ้าตัวไอเนี่ย adaptive noise reduction เนี่ยเหมือนรู้นะครับว่าเป็นเสียงที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็เลยอาจจะลดไม่มากนะครับ เราเลยมาต้องมาตั้งเองนะครับ มาดูตรงที่ adaptive noise reduction นะครับ แล้วไปที่ individual parameter นะครับ อันนี้สำหรับใครที่ใส่ adaptive noise แล้วยังยังมีเสียงแทรกหรือยังมีเสียงรบกวนอยู่นะครับ เสียงซ่า มาดูที่อันดับแรกครับผม reduce noise by นะครับ ก็คือเป็นการลบเสียงรบกวนนั่นเอง ด้วยกี่เดซิเบล มาเราดูที่ สามสิบ ก่อนนะครับ ว่ามันจะ work ไหม ประมาณนี้ เงียบลงไปเยอะครับ เงียบลงมาเยอะ แต่ถ้าใครยังไม่เงียบอีก ลดครับ ลดไปเยอะๆเลย อ่า เนี่ยก็เงียบลงแล้วนะครับ แต่ตัวแปรสำคัญเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นที่ noisiness มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองอันลดมาสักสามสิบอุ้ยสามสิบเป๊ะเลย แล้วก็เพิ่มไปสักเจ็ดสิบห้านะครับ แต่เนื่องจากว่าตอนที่เราคุยเนี่ยจะมีเสียงของเราแบบเสียงปกติออกมาด้วยนะครับทำให้ทำให้อ่าเวลาลดเสียงเนี่ยเราต้องดูว่าเสียงปกติของเราเนี่ยกับเสียงซ่าเนี่ยถ้าลดมากเกินไปเสียงปกติของเราอาจจะไม่ได้ยินด้วย ก็เป็นได้นะครับ ก็เราต้องไปปรับใช้กันเอาเองนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือเงียบลงไปเยอะมากครับ แทบไม่ได้ยินเลยเห็นไหมอันนี้ผมผมซ่าแบบอย่างนี้นะครับ ตัวแปรสำคัญเนี่ย ถ้าอันดับแรกเราลด noise อ่า reduce noise by เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ และยังไม่เบาลงนะสำหรับเสียงน้อย ก็มาดูที่ noisiness นะครับ มาดูที่ noisiness เนาะว่ามันจะลดได้มากน้อยแค่ไหนก็ลองปรับกันเองครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับผม เอาไว้เจอกัน see you again ครับ